สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเตียงคนไข้ระบบไฟฟ้า ICU นะครับ รุ่น MASSY ห้า S นะครับ เตียงตัวนี้นะครับออกแบบมาให้มีระบบการควบคุมการทำงาน เป็นรีโมทจำนวน หนึ่ง จุดนะครับ ส่วนโครงสร้างของเตียงนะครับทำด้วยเหล็กพ่นเคลือบสีนะครับ มีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ความกว้างนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า เซนนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ สองร้อยสิบ เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ เป็นล้อขนาด ห้า นิ้วนะครับ มีระบบ Central Lock อยู่ทางด้านท้ายเตียงนะครับ สามารถล็อกหรือปลดล็อกได้ทีเดียวทั้ง สี่ ล้อนะครับ เช่นเราจะเหยียบส่วนตัวเขียวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปลดล็อกนะครับ หรือเราจะเหยียบตรงส่วนสีแดงก็จะเป็นตัวล็อกทั้ง สี่ ล้อเช่นเดียวกันนะครับ หัวเตียงท้ายเตียงนะครับ จะทำจากพลาสติกขึ้นรูปนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ โดยมีตัวตะขอล็อกนะครับ โดยเราดึงตะขอขึ้นนะครับ แล้วก็ยกออกมาได้เลยนะครับ และสามารถใส่ได้นะครับ โดยที่ เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเลยนะครับ แล้วก็ทำการล็อกให้เรียบร้อยนะครับ หัวเตียงถอดเหมือนกันนะครับ ราวข้างเตียงจะเป็นระบบโช้คอัพแก๊สนะครับ ก็จะแบ่งเป็นด้านละสองส่วนนะครับ สามารถยกขึ้นปรับได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนหลังหรือส่วนขาก็ได้นะครับ เวลาเอาลงก็จะมีตัวสลักปรับ นะครับ เพื่อให้ราวสไลด์เก็บลงด้านใต้เตียงนะครับ ส่วนของพื้นเตียงนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับทำด้วยแผ่นเหล็กปั๊มเจาะรูระบายอากาศนะครับ ตามสรีระนะครับ ที่นอนนะครับก็จะเป็นชนิด Memory Foam นะครับ เป็นแบบตอนเดียวนะครับ เหมาะสำหรับคนไข้ที่เป็นแผลกดทับนะครับ หุ้มด้วยหนังเทียมนะครับ สามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับ มีเสาน้ำเกลือให้หนึ่งต้นนะครับ สามารถย้าย ไปท้ายเตียงหรือหัวเตียงได้นะครับ ในส่วนของเสาน้ำเกลือนี้ ฟังก์ชันการทำงานนะครับ ก็จะสามารถปรับหลังขึ้นได้ถึง เจ็ดสิบ องศานะครับ ปรับขาขึ้นได้นะครับ อยู่ที่ สามสิบห้า องศา นะครับ เตียงมีระดับต่ำสุดวัดจากพื้นถึงพื้นเตียงอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สามารถปรับเตียงสูงขึ้นได้ถึง เจ็ดสิบสาม เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ และก็จะมีฟังก์ชัน Trendelenburg หรือ Reverse Trendelenburg นะครับ จะสามารถปรับได้ด้านละ สิบ องศาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันการทำงานของตัว รีโมทนะครับของรุ่น MASSY ห้า S นะครับ และที่สำคัญตัวรีโมทนี้นะครับจะมีปุ่ม CPR นะครับ เพื่อปรับเตียงกลับสู่แนวราบทุกฟังก์ชันนะครับสำหรับทำการหัตถการผู้ป่วยอย่างฉุกเฉินนะครับ นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันการทำงานของ เตียง MASSY ห้า S ครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ